ไก่
เนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยสบายกว่า
ยา
ของกูมัน เออ มันติดสี เอาลองลูกฮะ ลูกให้เลย
ตักใส่เยอะๆเลย ตักเต็มตักให้เต็ม ยกเทเลยก็ได้
โอเคแล้ว
อ่ายกเทเลย เกลี่ยให้ทั่ว
อันเชียร์
มันน่าจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ กะละมัง
ไปรู้ป่ะ ฮะเอามาใส่เลย
หลุดปะลูก
โอ้
อ้าวเททับลงไปเลยมันไม่หลุดหรอก เราเททับลงไป ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมดินปลูกนะครับ ก็จะใช้ดินหยาบผสมใบก้ามปูกับมะพร้าวสับลงไปก่อน เรียกว่าดินหยาบ ได้ชั้นแรก เอาเกลี่ยเสร็จก็โรย โรยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด โรยโรยแนวนี้โรยแนวขอบเนี่ยนะ แนวรากที่จะโต อ่านั่นแหละโรยไป
กระจายกระจาย
พอพอพอ ต่อไปเป็นการเติมดินชั้นที่สองนะครับก็จะเติมลงไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ เทลงไปให้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะตบอัดดินให้มันแน่น เพื่อจะได้ไม่ทรุด
คิดว่าโหด ไม่ใช่ เดี๋ยว
พอทำดินชั้นที่สองแล้วก็จะเติมปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดชนิดจืดลงไปอีก เท่าเดิมแนวเดิมนะ
อ่าฮะ
ก็คือแนวรากของต้นไม้ ก็จะอยู่ใน แนวขอบของ กระถาง กดไว้ ดินที่ใช้ปลูกก็จะใช้ ใบก้ามปูนะครับหมักผุแล้วก็ผสมกับมะพร้าวสับนะครับในอัตราส่วน มะพร้าวสับหนึ่งส่วนต่อใบก้ามปูสามส่วน เพื่อให้ดินโปร่งนะในใบก้ามปูก็จะมีไนโตรเจนสูงนะครับช่วยให้พืชเจริญเติบโต
มันสึ่งเลย
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมดินชั้นที่สามนะครับก็เป็นการปั้นให้มัน เป็น เนินสูงขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับรากของต้นไม้ รองรับกับฐานของต้นไม้ ที่เราจะนำมาปลูก นะครับก่อนปลูกเราก็จะเลือกต้นไม้ขนาดของต้นไม้แล้วก็ขนาดกระถางให้มันสมดุลกัน นะครับ เพื่อความสวยงาม
อัดเลย เอาหาอัดเลย ให้มันอัดไป อัดไปแจกให้ เออ เดี๋ยวบอก
ก็จะตบไปเรื่อยๆนะครับเสริมดินขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องบดตบอัดลงไปเล็กน้อยเพื่อป้องกันการทรุดของดิน ถ้าเราไม่บดอัดดินมันก็จะทรุด นะครับดินปลูกก็จะทรุดหลังจากที่เราลดน้ำเวลาปลูกเสร็จ ครับมี บางท่านโทรมาถามว่าไม่ใช้ดินเลยเหรอนะครับ ก็จะบอกว่าเราใช้เพียงส่วนเล็กน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่เน้นความโปร่งครับลดน้ำแล้วน้ำสามารถไหลทะลุผ่านไปได้ นะครับถ้า ลดน้ำแล้ว น้ำขังนะครับจะทำให้รากชวนชมเน่านะครับ ชวนชมเป็นไม้อวบน้ำชอบน้ำแต่ เขาไม่ชอบดินที่มีน้ำขัง นะครับ เป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของราก ผู้ปลูกส่วนใหญ่จึงเลือกใช้ใบก้ามปูหมัก นะครับกับมะพร้าวสับ กดไปรอบๆน้อง จับเสามันไว้ด้วย เติมอีก
กดมา
ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
กดมาตอน กดเลย
ขั้นตอนการปั้นรูปทรงนะครับถือว่าได้ทรงแล้วนะครับ ใกล้เคียงที่จะ ตั้งวางต้นไม้ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ จะต้องเป็นรูปพีระมิด นะครับเพราะเราจะปลูกทรง ยกสูงนะครับยกรากสูง อ่าพอแล้วนะ
โอ้โหหายโว้ย
ต่อไปเป็นขั้นตอน การเตรียมดินขั้นที่สี่นะครับก็คือ การนำดินละเอียดนะครับที่ได้จากขุยมะพร้าวผสมกับดินป่นเล็กน้อยนะครับ นำมาปั้นทับนะครับ โปะเข้าไปหนาประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว นะครับไม่หนามากถ้าหนามากมันจะระบายอากาศหรือระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับ หนาแค่หนึ่งนิ้วนะครับโปะเสร็จก็จะใช้นะครับอุปกรณ์นะตกแต่งให้มันเรียบอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กำลังโปะอยู่แล้วครับ ให้รอบๆเลยเนาะให้มันหนาๆเท่าๆกัน ยังบางอยู่นะเอาขึ้นไปอีก ข้างบนด้วยเออ โปะทับให้มันเรียบร้อย มันจะเราจะทำเหมือนฉาบปูน
มันเบาๆนะ
ก็เอานี่กด
ตกกดด้วยตบเอาใส่ให้มันทั่วก่อน มันยังไม่ทั่วเลยเห็นไหมมันยังมองเห็น ดินชั้นล่างอยู่ ครับจากนั้นก็จะเริ่ม แต่งให้หน้าดินมันเรียบนะครับ รอบๆไปเลย
แล้วเสร็จแล้ว สวยแล้ว
เริ่มเรียบแล้วนะครับจะสวยงามแล้ว ต้อง พิถีพิถันทุกขั้นตอน ให้รอบ ก็จะเสร็จการเตรียมดินสำหรับปลูกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำต้นไม้มาปลูก เรียบร้อยนะครับตกแต่งด้านบนด้วย เบาๆโอเค ต่อไปต้นที่เราจะนำมาปลูกนะครับกำลังนำมานะครับต้นนี้มีนามว่าเพชรบ้านนานะครับต้นกำเนิดอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อมาถึงนะครับก็จะวางครอบต้นไม้ลงไปวางมือก่อนเอาจับคนละช่วยกันจับกิ่ง นะครับค่อยๆวางลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะครับ จับมือหนึ่งและอีกมือหนึ่งช่วย พยุงราก ไปทางโน้นเอ่อให้มันครอบลงพอดี
นะครับใจข้างล่างนี้
นะครับ วิธีการวางรากต้นไม้นะครับ ช่วยๆกันปลดรากที่
มันคดงอเข้าข้างใน ปลดแบบ
เนี่ยสมมติรากที่มันพับเข้า
เราก็ค่อยๆก็จะเรียงลงมา
ให้รากมันพับทับ
เข้าไปข้างใน
ดูรอบๆ อันนี้คือการตั้งวางต้นไม้นะ
ครับก่อนที่จะทำการปลูก
เราก็ต้องดูรอบ
ก่อนว่ามันสมดุลหรือยัง
ๆนะครับอยู่ในกึ่งกลางเรียบร้อยหรือยัง ก็ขีดเรียงรากอยู่นะครับตอนนี้ นะเวลาเรียงเนี่ยพยายามง้างออกมาด้วยเลย
มันนิ่ม
นะมันนิ่มมันทำ มันทำง่ายนะมันมันไม่หักหรอก ง้างออกอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นการ จัดรากนะครับ
ครับเรียงรากก่อนเบื้องต้นนะว่าจะเอารากไหนไว้ตรงจุดไหน ต้องดู
ความสมดุลของรากมัน นะ ตอนนี้น้องกำลังช่วยกันเนี่ย นะฮะไม้มันจะคลาสสิกก็ตรงที่การจัดรากนะครับ ชวนชมจะคลาสสิกตรงที่การวางและการจัดราก
นี่แหละครับ
ยังไม่เสร็จนะครับนี่ขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับ เรา จัดรากเสร็จนะครับวางรากไม่ให้ราก
รากทับกันนะครับถ้ารากทับกันแล้วมันจะไม่สวยนะครับ มัน
จะดันกันในอนาคต เห็นไหมครับ อันนี้การ จัดรากวางเรียงราก
ไว้เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะ ดำเนิน
การขั้นต่อไป ขั้นต่อไปในการปลูกนะครับอุปกรณ์ที่สำคัญก็จะเป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับไม้เสียบลูกชิ้นนำมามัดติดกันคู่กันแบบนี้นะครับสามารถกางได้นะครับก็จะเป็นตัวยึดรากให้กับต้นไม้
นะครับเบื้องต้นเราจะยึดที่แนวบนก่อนนะครับขอบบนแล้วค่อยไล่ลงมาข้างล่าง
เพื่อให้รากที่มัน ยังโดดยังกระโดดอยู่นะครับยังเด้งขึ้นมานะ แนบชิดกับ ดินลงไปนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ กดไปให้มิดนะครับ แล้วจัดระดับรากมัน
ให้เรียบร้อยนะครับ
กดเสียบลงไปนะครับรากจะอยู่ทรง นะครับการการการยึดรากหลักแบบนี้
นะครับจะต้อง
ยึดฝั่งนี้เสร็จนะครับก็ไปยึดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันต้นไม้เอียงนะครับเราก็จะข้ามไปยึดอีกฝั่งด้านหนึ่ง ด้านนี้ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งโน้นนะครับ เพราะว่าต้นไม้จะได้ไม่เอียงนะครับถ้าเรายึดฝั่งเดียวอยู่ตลอด ต้นไม้จะไปตามแรงกดของเรา นะครับ เป็นการยึดรากไม้ไว้ จากนั้นเราก็ทำการ ปักยึด ระดับนี้ให้รอบนะครับให้ครบ ทุกราก ก็เป็นการจัดทรงให้กับรากก็เหมือนกับคนเรานะครับต้องจัดดัดฟันนะครับจะได้สวย ยึดไปเลย กดให้แนบกับ กดให้แนบกับแนวดินที่เราได้วางไว้ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องไม้พวกนี้นะครับ ว่าจะต้องเอาออกไหม ภายในเวลาสองเดือนนะครับมีการรดน้ำแล้ว ไม้พวกนี้จะผุแล้วก็หลุดออกไปเองนะครับ ได้น้ำทุกวันแล้วไม้ก็จะผุแล้วก็หลุดออกไป ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลา พอสมควรนะครับเนื่องจากว่า ต้องละเอียดนิดนึงนะครับต้องจัดระเบียบรากนะครับผลการจัดก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ นะฮะก็ให้เกิดความสวยงามความเป็นระเบียบนะครับก่อนที่เราจะกลบดินลงไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วขั้นตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ กลบรากนะครับ ก็จะนำดินขึ้นนะครับดินชนิดหยาบนะครับแบบโปร่ง ขึ้น ก่อนนะครับขึ้นคลุมแล้วค่อยนำดินละเอียด มาตกแต่งปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเอา ดินหยาบขึ้นแล้วนะครับก็จะโรยด้วย ปุ๋ยอินทรีย์อีกครั้งหนึ่งนะครับคือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับโรยทับก่อนที่จะเอาดินละเอียด มากลบขั้นสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง มาปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นายชวนชม เพชรบ้านนา รากสวยๆคลาสสิกคลาสสิก หนึ่งต้นนะครับ ความคลาสสิก ลงอย่างลงตัวของเพชรบรรณา นะครับ เราก็จะลดน้ำนะครับ แล้วก็คลุมรากไว้สักระยะหนึ่งนะครับก่อนจะนำออกสู่ กลางแจ้งนะครับ เพื่อลดน้ำช่วงนี้เราต้อง ให้น้ำเขาเยอะนิดหนึ่งนะครับ ป้องกันรากไหม้ ครับครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ชม ผลงานของน้องๆทหารกองบัญชาการผลัดหนึ่งหกสองนะครับ ที่เข้ามารับใช้ชาติ แล้วก็อยากได้อาชีพติดไม้ติดมือกลับไป ประกอบอาชีพเสริมหรือประกอบอาชีพหลักนะครับ หลังจากปลดจากกองประจำการนะครับ ก็ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเรียนกันไปอีกหลายขั้นหลายขั้นตอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชม ตอนต่อไปนะครับ จะมีนำเสนอขั้นตอน การปลูกการเลี้ยงหลายๆแบบหลายๆอย่างมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ